มีทีมฟุตบอลอยู่ทีมหนึ่งนะครับ คนเกลียดเยอะมาก แต่คนก็ชอบเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้แชมป์แบบเมเจอร์นะครับ หรือถ้วยใหญ่ ๆ มานานมาก แต่ทำไมเนี่ยมูลค่าทางการตลาดของทีมยังสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่ครับ สวัสดีครับ ผมจอห์นเฉลิมวงศ์นะครับ ธุรกิจผิดคาดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดนะครับ ที่ไม่ได้มีแชมป์เมเจอร์อะไร แชมป์ลีกก็ไม่มีเนี่ยมานานมากแล้วนะครับ แต่ทำไมมูลค่าการตลาดมันยังสูงส่งเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่ เรามาดูกันว่าเทคนิคการตลาดของแมนยูคืออะไรครับแมนยูนะครับเป็นทีมที่มีมูลค่าทางการตลาดนะครับในปี 2023 อยู่ที่ 4,800 ล้านปอนด์หรือประมาณ 200,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นทีมที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาดของอังกฤษนะครับ แต่พอดูผลงานนะครับในตารางพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยแมนยูอยู่อันดับ 8 เลยครับ แสดงว่ามูลค่าทางการตลาดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานของทีมเลย แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรครับเนี่ย ManchesterUnited นะครับเป็นสโมสรฟุตบอลระดับแถวหน้าของยุโรปนะครับที่มีแฟนบอลอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับก่อตั้งขึ้นในปี 1878 ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับและมีสนามเหย้าชื่อว่า Old Trafford ปัจจุบันความจุประมาณ 74,000 ที่นั่งครับเรามาดูทีมปัจจุบันกันครับว่าปัจจุบันมีอะไรบ้างนะฮะแมนยูนะครับมีกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์นะครับชื่อว่าเอริกเทนฮากแล้วก็นักเตะเด่นๆนะครับมีมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่แฟร์นันนะครับอเลฮันโดร การ์นาโชแล้วก็คอบบี้ไมนูถ้วยแชมป์ล่าสุดที่ได้นะครับก็คือ FA Cup ปีนี้นะฮะถ้วยแชมป์ลีกล่าสุดที่ได้นะครับก็คือฤดูกาล 2012-2013 นู่นเลยครับโดยในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ 2023-2024 เนี่ยผลงานของทีมไม่ดีเลยนะครับอันดับ 8 ในพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับจบอันดับสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ตกรอบไม่ได้ไปเตะแม้แต่ยูโรปาลีกด้วยครับแต่ผมไปดูนะครับแฮชแท็ก Man United ใน IG เนี่ยกลับมีคนใช้แฮชแท็กนี้นะครับกว่า 3 ล้านครั้ง และ IG Official ของ Man U ก็มียอดไลค์ต่อโพสต์นะครับเฉลี่ย 200,000 ถึง 300,000 กว่าไลค์นะครับในหลาย ๆ โพสต์ ถ่ายทอดสดเห็นคนดูเต็มสนามนะครับดังนั้นนะครับสามารถบอกได้เลยครับว่าความนิยมของแฟนบอลนะครับไม่ได้มาจากผลงานของทีมแล้วครับแต่อาจมาจากการทำการตลาดของทีมก็ได้ถ้าเราลองเปรียบเทียบนะครับแมนยูไนเต็ดเป็นสินค้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยนั่นแปลว่าสินค้าตอนนี้เนี่ยคุณภาพไม่ดีคุณภาพห่วย แต่ทำไมในโซเชียลเนี่ยครับถึงมีการพูดถึงมี engagement มี impression เกี่ยวกับสินค้าห่วยๆอันนี้เต็มไปหมดเลย น่าจะมาจากฝีมือการทำการตลาดล้วนๆนะครับของทีม Marketing Man United เรามาดูกันครับว่าเขาทำอะไรบ้างแมนยูนะครับได้เปลี่ยนเทคนิคการตลาดใหม่นะครับโดยโครงสร้างรายได้หลักนะครับมาจากฝั่ง Commercial ครับที่รวมตั้งแต่การขายสปอนเซอร์ให้กับแบรนด์สินค้า สปอนเซอร์บนหน้าอกชุดแข่ง สปอนเซอร์ชุดซ้อมนะครับ การจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์ต่างๆ และการขาย digital content ครับ ช่องทางหลักนะครับของรายได้แมนยูมาจาก sponsorship ครับที่สูงถึง 300 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่ทีมฟุตบอลมีรายได้จากสปอนเซอร์มากกว่า 300 ล้านปอนด์ครับ โดยทางแมนยูไนเต็ดนะครับเขาได้แทนตัวเองว่าเป็นแบรนด์ครับซึ่งแบรนด์ที่ไปไกลเกินกว่ากีฬาแล้ว และมีผู้สนับสนุนจำนวนมากนะครับทั่วโลก ซึ่งฐานผู้ติดตามของทีมนะครับกว้างแล้วก็หลากหลายอยู่เหนือวัฒนธรรม อยู่เหนือภูมิศาสตร์ ภาษา กลุ่มทางสังคมและประชากรศาสตร์ไปแล้วนะครับ เหตุผลนะครับที่มีผู้ติดตามแมนยูเนี่ยอยู่ทั่วโลกนะครับแล้วก็มากมายเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอนนะครับมาจากความสำเร็จของทีมในอดีตด้วย แต่นอกจากนั้นก็น่าจะต้องเป็น character ของนักเตะนะครับ ความเก่งหรือความเท่ของนักเตะแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอริกคันโตนาไบรอันลอบสันเดวิดเบคแฮมนะครับ อันเนี้ยเป็นการสร้างเรื่องราวอีกแบบ มันไม่จำเป็นจะต้องขึ้นอยู่กับความสำเร็จของถ้วยแชมป์อย่างเดียวฮะ เรื่องของความนิยมในตัวนักเตะนะครับ มีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนักเตะหมายเลข 7 ที่ชอบตั้งปกนะครับ และมีสไตล์การเล่นที่เหมือนศิลปินคาดเดาไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลยครับว่าพี่เขาจะเล่นยังไงนะครับ แม้แต่กล้ากระโดดถีบแฟนบอลนะครับที่ลงมาเยาะเย้ยเขาตอนที่เขาโดนใบแดงเลยครับ คนคนนั้นก็คือเอริกคันโตนาครับ เรื่องการเชียร์แมนยูนะครับของแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกเนี่ยผมจำได้ว่าสมัยก่อนนานมากแล้วนะครับเคยเจอกับคนอังกฤษคนหนึ่งนะครับแล้วคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเขาก็ถามว่าเราดูฟุตบอลหรือเปล่า พอเราบอกว่าเราดูเขาก็ถามว่าเชียร์ทีมอะไร เราบอกแมนยูไนเต็ดเขางงนะครับ เพราะเขาเป็นคนเมืองแมนเชสเตอร์เขางงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้เป็นคนอังกฤษ ไม่ได้เป็นคนเกิดในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยแล้วมาเชียร์แมนยูทำไมนะครับ แต่เขาก็ภูมิใจครับที่เมืองแมนเชสเตอร์ของเขานะครับเป็นที่รู้จัก เพราะมีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงครับ เรามาดูกลยุทธ์การทำตลาดของแมนยูกันดีกว่าฮะการตลาดอันแรกของแมนยูนะครับก็คือ awareness หรือการสร้างการรับรู้ให้กับคนดูฮะโดยแมนยูสปอนเซอร์หลักๆเลยนะครับก็คือสปอนเซอร์เสื้อที่จะมีโลโก้คาดอยู่บนหน้าอกนะครับแล้วก็มี Adidas เป็นสปอนเซอร์หลักของชุดแข่งรองเท้าสตั๊ดหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมทั้งของที่ระลึกด้วยทำให้คนอยากได้มากขึ้นนะครับต้องซื้อเก็บและสินค้าพวกนี้นะครับก็คือโฆษณาชั้นดีให้กับทีมเลยครับเวลาที่ซื้อไปแล้วแล้วคนสวมใส่ทั่วโลกเพราะคนที่จะซื้อก็คือแฟนบอลของแมนยูแล้วเวลาใส่ก็ทำให้คนรอบข้างเห็นทำให้บางคนรู้จักแมนยูทั้งที่ไม่เคยดูพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำการตลาดอันที่2นะครับก็คือ bonding หรือการสร้างความสัมพันธ์กับแฟนบอลฮะแมนยูนะครับมีสนามเหย้าคือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับถ้าใครมาเที่ยวเมืองแมนเชสเตอร์ผมเชื่อว่าหนึ่งในที่ที่ต้องไปก็คือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยฮะเพราะเป็นหนึ่งในไม่กี่สนามที่คนจำชื่อได้และยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนเช็คอินถ่ายรูปมากที่สุดด้วยเรื่องราวต่างๆในสนามนะครับตั้งแต่รูปปั้นหน้าสนามชื่อสแตนของแต่ละฝั่งนะครับ museum ที่โชว์ชุดแข่งและถ้วยแชมป์ในอดีต แฟนบอลนะครับที่ได้มาสนามแล้วเนี่ยได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือกาวชั้นดีเลยฮะในการเชื่อมความสัมพันธ์ครับแฟนบอลที่มาเชียร์ในสนามนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เดินทางมาโคตรไกลจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยพอมาดูในเกมนี้แล้วนะครับและได้เห็น การเล่นที่ประทับใจ หรือได้เห็นว่าทีมเราตกเป็นรองแล้วแซงกลับมาชนะได้ อันนี้คือเรื่องราวที่ผมว่าหาค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นกาวชั้นดีอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คนดูแล้วอินแล้วรักทีมฮะยกตัวอย่างนะครับเกมที่ดูแล้วลุ้นและประทับใจนะฮะไม่ว่าจะโดนแบล็กเบิร์นถล่มแพ้ 7-0 นะครับในปี 1926 หรือเกมที่ถล่มอิปสวิชทาวน์ 9-0 ในปี 1995 นะครับหรือเวลาโดนนำนะครับแล้วแมนยูพลิกนรกแซงมาชนะในวินาทีสุดท้ายนะครับไม่แปลกครับที่เราจะเห็นคนแชร์รูปเซลฟี่ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นสนามที่มีเรื่องราวมากมายครับการตลาดอันที่ 3 สร้าง story หรือเรื่องราวผ่านนักฟุตบอลครับแมนยูนะครับซื้อนักเตะดังเกือบทุกซีซั่นครับและโปรโมทนักเตะผ่านสื่อต่างๆ นอกเหนือจากในสนามด้วยนะครับให้นักเตะมารับโฆษณาสินค้าต่างๆ ทั้งนักเตะปัจจุบันหรือแม้แต่นักเตะที่เกษียณไปแล้วนะครับแต่ยังมีชื่อเสียงอยู่เป็นที่รู้จัก เช่น ให้นักเตะแมนยูไปโปรโมทหนังเรื่อง Kingsman ครับ
We're from the Kingsman Tailor's shop in London. Maybe you've heard of us?
ยังมีนักบอลบางคนนะครับถ่ายหนังโฆษณาของ Adidas ด้วย และแมนยูนะครับยังได้จับมือกับ UNICEF โดยให้นักบอลช่วยโปรโมทแคมเปญต่างๆนะครับของ UNICEF เช่นช่วยเด็กด้อยโอกาสในเมียนมาครับมีการช่วยเข้าไปแจกอาหารนะครับหรือของใช้ที่จำเป็นให้กับเด็กที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆนะครับไปเยี่ยมเด็กพิเศษตามโรงพยาบาลทั้งหมดนี้นะครับเขาก็ได้ทำผ่านคอนเทนต์ผ่านช่องทางต่างๆในโซเชียลนะครับของทั้งแมนยูและยูนิเซฟเองด้วย เป็นคนดีแบบนี้นะครับถ้าเป็นช่วงที่ทีมกำลังเล่นดีคว้าแชมป์มากมายเนี่ยทีมไม่ยิ่งได้แฟนบอลหรือมีมูลค่าทางการตลาดทวีคูณเหรอฮะ เรื่องการซื้อนักบอลนะครับผมว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แมนยูตัดสินใจเลือกซื้อนักบอลแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีเรื่องของโซเชียลเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนักบอลฝีเท้าพอๆกันแต่ถ้าอีกคนนึงนะครับเท่กว่าหล่อกว่ามีผู้ติดตามในโซเชียลมากกว่าผมว่าโอกาสที่แมนยูจะซื้อคนที่มี follower เยอะกว่าน่าจะมีมากกว่าเช่นกันฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกลับมาแมนยูรอบ2เนี่ยตัวเขาคนเดียวนะครับยังมี follower ใน IG มากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกรวมกันซะอีกครับไม่แปลกเลยครับที่ตอนนั้นโรนัลโดนะครับอายุ 36 แล้วแต่ยังมีทีมใหญ่ๆนะครับมากมายแย่งกันซื้อตัวครับการตลาดอันที่4นะครับ World Tour หรือการตะเวนเตะโชว์ทั่วโลกฮะอันนี้เหมือนวงดนตรีเลยนะครับที่มีออกอัลบั้มแล้วก็มีการออกคอนเสิร์ต World Tour ทั่วโลกแมนยูไนเต็ดเหมือนกันเลยครับ ออกทัวร์แล้วก็มีสินค้าที่ระลึกขายทั่วโลกเช่นกัน มีการวางตารางนัดอุ่นเครื่องนะครับช่วงปิดซีซั่นไปเล่นที่ประเทศต่างๆ ทั่วโลกครับเป็นการสร้างฐานแฟนบอลใหม่ๆทั่วโลกครับและยังสร้างความนิยมให้ประเทศต่างๆ เหล่านี้ได้อีก แล้วเวลาไปเตะในประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องมีการโปรโมทนะครับในช่องทางต่างๆ ทั้งบิลบอร์ดวิดีโอคอนเทนต์หรือการขายสินค้าเกี่ยวกับแมนยูในช่วงนั้นเนี่ยเพิ่มความนิยมให้กับทีมครับและยังเพิ่มรายได้จากการขายตั๋วและของที่ระลึกด้วยครับสังเกตทีมชั้นนำของโลกนะครับจะทำแบบนี้กันหมดครับช่วงปิดซีซั่นครับทั้งเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้เราก็จะไม่ค่อยเห็นทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันเบิร์นลีย์เวสต์แฮมมาตะเวน World Tour แบบนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นเขาผมก็ไม่มั่นใจฮะว่ามาแล้วมันจะมีคนซื้อตั๋วมาดูหรือเปล่า การตลาดอันที่ 5 always on content ในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะครับต้องมีเพราะมีเรื่องราวในทีมที่สื่อสารมากมายจริงๆครับเอาแค่ผมนึกเร็วๆนะครับทีมสามารถทำคอนเทนต์เรื่องเบื้องหลังการซ้อม Press Conference ก่อนเตะและหลังเตะไฮไลท์เกมล่าสุดสัมภาษณ์โค้ชหรือสัมภาษณ์นักเตะข่าวการซื้อขายนักเตะในทีมแฟชั่นนักบอลให้นักบอลไปเปิดตัวสินค้าช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดเหล่านี้นะครับของทีมฟุตบอลเป็นเรื่องสำคัญมากๆแมนยูใช้สื่อสารและเพิ่มฐานแฟนบอลได้ดีเลยครับจนปัจจุบันนะครับมีผู้ติดตามถึง 184 ล้าน4แสน follower แบ่งเป็น Facebook 77 ล้าน Instragram 59.2 ล้าน Twitter 31.9 ล้าน และ TikTok 16.3 ล้าน ถือเป็นทีมที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ซึ่งถ้าทางทีมนะครับจะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับทีมหรือคลิป behind the scene ในช่อง YouTube หรือคอนเทนต์ถามตอบสนุกๆกับแฟนบอลใน YouTube ด้วยครับมันทำให้แฟนบอลเชื่อมั่นครับทุกอย่างที่ทำและรู้สึกว่าได้รับอะไรที่พิเศษเมื่อติดตามแมนยูอีกด้วยได้รับทราบข่าวสารใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับแมนยูตลอดเวลาครับ
This shirt belongs to you. Always has, always will.
ทั้งหมดที่เล่านะครับการตลาดที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ผมไม่แปลกใจแล้วนะฮะถึงแม้ทีมจะไม่มี trophy หรือถ้วยแชมป์เมเจอร์แชมป์ใหญ่ๆประดับบารมีเลยนะฮะเป็น10ปีแล้ว แต่ว่าทีมเองเนี่ยกลับได้รับความนิยมนะครับมีเป็นที่พูดถึงในโซเชียลผู้ติดตามเยอะมากมายนะครับแล้วก็มูลค่าทางการตลาดก็ยังติดอันดับต้นๆของโลกอยู่เขาทำการตลาดมากมายขนาดนั้นไม่แปลกเลยฮะ